สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆวันนี้พี่กูจะพามาชมสวนนกที่จังหวัดชัยนาทนะคะ มีรถพาเที่ยวรอบๆด้วยค่ะ สำหรับ อี พี ที่หนึ่งนี้นะคะ เราขึ้นรถวนรอบสวนน้ำกันก่อนนะคะ แล้วก็ยังมีรถแบบนี้ค่ะ เป็นคนพาเราไปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเชิญชมรอบๆสวนก่อนเลยค่ะ เริ่มต้นที่หลักกิโลศูนย์ ของบ้าน เอ่อ สวนนกนะคะ ชัยนาทค่ะ ก็จะวนรอบๆนะคะ เป็นเวลาประมาณ สิบ นาทีได้ค่ะ ก็จะผ่าน เอ่อ กรงนกต่างๆนะคะ รอบๆบริเวณสวนนกค่ะ พี่ๆเพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงนกไปด้วยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการขึ้นชมรอบๆสวนนกนะคะ เราก็จะมองทั้งสองข้างทางค่ะ พี่กุ๊กก็ถ่ายให้ดูทั้งสองข้างเลยนะคะ และพี่กุ๊กจะพาเจาะเป็น อี พี อี พี ไปนะคะ ว่าในแต่ละส่วนของสวนนกที่ชัยนาทมีส่วนใดบ้างค่ะ มีนกสวยๆเยอะแยะเลยค่ะ มีปลาด้วยนะคะ ก็จะมีสถานที่สำคัญสำคัญค่ะ มีสัตว์ออกมาเดิน โดยที่ไม่ได้กลัวเราเลยนะคะ ก็มีเป็นบางส่วนค่ะ รถคันนี้ก็จะออกเป็นเวลานะคะ มีตารางเวลาการเดินรถค่ะ เพื่อนๆสามารถดูเวลาแล้วก็นั่งรอได้สักพักสักพักเลยล่ะค่ะ แล้วเขาก็จะมารับเรานะคะ โดยวนไปรอบรอบ สวนนกนี้ค่ะ หนึ่งรอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเดินด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ไปตาม กรงนกต่างๆค่ะ ที่อยู่รอบๆบริเวณเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถแวะเข้ามาเที่ยวชมได้นะคะ ถ้าเป็นคนชัยนาทจะไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ถ้าเป็นบุคคลภายนอกนะคะ ก็จะเสีย เอ่อ บัตรผ่านประตูคนละ สามสิบ บาทค่ะ ผู้สูงอายุที่พกบัตรประชาชนมานะคะ ไม่เสียเงินค่ะ แล้วก็คนที่จังหวัดชัยนาทก็ไม่เสียเงินนะคะ นำบัตรประชาชนหรือ เอ่อ บัตรที่ทางราชการออกให้ค่ะ ยื่นให้เขานะคะ ตรงที่จำหน่ายตั๋วค่ะ ก็เข้ามาได้เลยค่ะ ฟรีค่ะ ข้างในด้านในก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มเบาๆจำหน่ายด้วยนะคะ นอกจากพี่ๆเพื่อนๆจะได้ชมนกต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังมีอุทยานพันธุ์ปลาด้วยค่ะ มีเป็นอุโมงค์นะคะ แล้วก็มีปลาต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็มีประวัติการสร้างเขื่อนเจ้าพระยาด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถลงจากจุดที่รถพาเที่ยวนะคะ แล้วก็ข้ามไปทางซ้ายมือค่ะ ก็จะพบอุทยานปลาเลยนะคะ สามารถเข้าชมได้ค่ะ ติดแอร์เย็นสบายค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วรถก็จะวนมาจอดตรงที่เราขึ้นเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆคะ เตรียมตัวลงจากรถได้เลยค่ะ ตรวจสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆที่นำติดตัวมาด้วยนะคะ อย่าหลงลืมไว้บนรถนะคะ เพราะว่าจะมีคนขึ้นต่อไปเลยค่ะ เราสามารถติดต่อเข้าชมเป็นหมู่คณะได้ด้วยนะคะ พอดีวันนั้นที่พี่กู๊ดมาก็มีคณะทัศนศึกษาของเด็กๆนะคะ มาลงด้วยค่ะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย